สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พบพอกับซ่องน้องแคทคือเก่าพี่น้องในยาม บ่ายๆแดดแดดพี่น้องตอนนี้น้องเอิญก็กำลังซึ้งนับต้นกล้า
สวัสดีพี่น้อง ย่าย่า
แม่นบ่
หน้ากะอ่อนโพดอ่อนโพดกันไป
หน้ากะแข้งพี่น้องบ่มีเสียงเพลงก็ได้ย้อน
มันก็สิได้แต่ให้เดียวนี่แล
มาดำนาสวยเจ็ดตว้น
วคะแนนนี่
อ้าวเฮ้ย เฮ้ย
อีหนาว
หมออยากลงดำนาได้นี่นะ
สบายดีคือกันแหละ
หมออยากลงดำนา
เออเป่งน้ำกับบ่เป่งบ่แล้วจะเกลือ
คาโคเจ็ดตวน
เป่งน้ำ ไปเที่ยงเอาน้ำเขาเจ้า
ไปเทียงเอาน้ำเจตวนเทียงเอาน้ำแม่น้องดำ อืมชุมเจ้าหลพากันดำหน้าก็ย้อนเนาะเฮ้ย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 
เอาไปผูกได้คือกันเนาะน่ะ
มันอยากกินหมัดก้าเอิญ
เก่า
มันอยากกินหมัดก้า พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยฮะกสิถ่ายคลิปจนกว่าสีหน้าแข้งเบิด อืม ดำหน้าไก่แม่น้องดำห้องใส่กันกุกเกียกกุกเกียกอยู่ ถ่ายคลิปพ่อจากสีลงดำพี่น้องอย่าพาดราม่าเด้อ ให้ถ่ายคลิปซะก่อนสิบนาทีหนึ่งดอกบ่ได้เฮิงดอก เดี๋ยวไปก็เห็นแต่โค้งห่างเทียงน้องดำ โดนโจรผู้ใจร้าย จูด เห็นแล้วก็เศร้าใจพี่น้อง ลงมาดำไห้ดำหน้าก็บ่มีหอดบ่อนอยู่บ้าน อยู่ไปตามห่มไม้ห่มตอก ขอดเขาหลักเป่งหน้ามึงว่าขอด โอ้ยคือแดดแท้เนาะ แดดแดดพี่น้องทางนี้ก็สิเป็น ทีมงานหน้าเมนน้องดำ ว่าดำหน้าใกล้กัน เอา บ่ทันได้คาดนั่นเป่งน้ำลงไปเลยเจ๊ตวนนะ หมอสิได้ซาน้ำได้บัดนี้
มันบกแต่ลงมา
น้ำนะ โอ้ฉันพอแล้วมันจังแดดมื้อนี้ แม่น้องดำใส่ถุงดำนา
อืม ทับดับเครื่องเป็น
ดำมาไว้ในยอดคือดำที่แท้
อุ้ยแต่พอดี
มันสิกี่แหละนะ
แห่งที่อะ
หึ
แห่งที่
อย่าว่าแล้วทำไมเท่าเอ้ยคือแนวนี้แหละ
คือเก่าแล้ว
อืม ช่วยผู้นั่นผู้นี้อยู่
สบายดีพี่น้อง
เมื่อคืนนี้โลกาหน้าหัวหนาสองทุ่ม
อารู้มันบ่มีหยัง
บ่ได้ให้เว้า บ่ได้มัด
ได้จังเฮ็ดหญ้านาง
ประมาณ
ลกกองไว้มื้อเช้านี้เช้าจ่อยมามัดเอา
คืน
<laughs> โลกสู้โลกกูสันกูสิพาสู้เห็ด ง่าย เห็ดก็เห็ดนั่นแล้วอ่ะบัดสิย่านบ่
รับผ่าจังได้เบิดหน้า
แล้วก่อน เพื่อจะเบิดน้ำ เอามื้อนี้ก็ขึ้นหน้าโนนแหละ ก็เข้าเมตาหาแหล้ว น้องดำ ดำดำไว้ไว้ในดำ ลงมาซ้ำเอาดอกอันนี้นะฮะก็ลงมา
ก็แม่นอัน นี่ผู้มาซอยผู้อื่นย่านอยากเบิดอยู่น่ะ
อยากเบิดกะเกี่ยวเกี่ยวลงมาหาต่อนี่แน่เด้อ
ย่านเบิด ย่านอันอยากเบิดอยู่อัน ดอนนี่
ใช้เวลาเนาะก่อนเด้อ
อืมขอเวลาเนาะก่อนผู้ดำได้หลายเลยเนาะแม่เฒ่า เอาดำดำแนวใดอันนั้นนะ
จำหลักไว้ ยายไม่กินหมาหน้า
อืมอยากจะมากินหน้าหน้ากับเป็น ระวังเด้อไม้เด้อ
แดดแดด
ก้องก้นใจอันตาเวทเดียนี่
มันก็แหมแหละ
จักสิหันไปทางใด
ใส่เสื้อแขนยาวอยู่หักจอนแขนมันไหว
อย่าปาก
เออ <laughs> แม่นความเล่าอ่ะแหละฮัมสิเราหันใส่แดดบ่ได้ ลุงนะเอาเด็กๆว่าลุงนะ
อืม
ลงมาก็บ่มีหมองอยู่เฮ้ยเนาะเพิ่นบ่ได้สิเฮ็ดเที่ยงนะ
คือจะไม่ได้เกิดเด็กยัง
บ่ปะตอด
บ่ทันได้เงิน มารับจ้างอีกก่อน
ไปรับจ้างอยู่ไสบ้านนี่
หน้าเป็นมากเด้อ
คันบ่หน้าบ้านนาหัวค่ำกับบ้านห้อยปังพุ่นแหล้วบัดนี้
เออนะ ถ้าไม่ทำมากนี่เด้
กะจักร้อยนั่นน่ะ
กะหาหลอดไฟ
นับจักมื้อเลย อืมมันก็ดำบ่ได้เปลืองเนาะ กาซุมเพิ่นน่ะว่าสิเลือหน้าน่ะเบิดแล้วได้
ไม่เป็นไร
เลือกาสองตา
อุ้ยเรื่องที่พ่อจ้ะ
เลือกาสองตากะหน้าโน่นโซเอ้ยเลือกาสองตาทันได้ลกนะ กะลกเมื่อคืนนี่ตาหนึ่ง ก็เอาขึ้นหน้าโน่นน่ะสองตาใส่ตาตาหนึ่งพอดีเฮาวะ กาไม่เฒ่านะ แต่กองมันมันหยาและเล่มบ่ได้หั่นเด้ มันก็เบิดเลยเฮ้ยเนาะ ไผ่หยากะหาไผ่ร้อย หา เขาสติงสื่อหั่นน่ะ ไผ่ก็ดิไผ่โทพี่ช่างนี่ บางๆซะ
สิไปรับจ้างไม่ทำมากดอก
จังมาเฮ็ดเที่ยงเนาะ
อืม จะมาเห็ดเทียงพอได้ให้เด็กหน่อยอยู่
บ่ต้องเฮ็ดมันดอก อืม
เอาชาใจถูกสับ เฮ้ยน้ำมันจะกี่พันถูกสับ
แม่ แม่ทำมากแล้วหลับคนบ่อ้าง
โอ้คำมันได้ เนาะแม่เฒ่า
ได้บ่ได้ก็แม่นกันเลยให้ผัวเด้อ เจ้าฉันได้จะกิน
เด้ลูกสาวนี่ สามคนดำเลย
สาวกับลูกเคยน่ะ
อืม
เบิดน้ำก็คือ
ไปอยู่ลูกเคยสิไปย่านอยากได้แต่งัวไม่เฒ่าซื่อ
เบิดน้ำก็ถือไฟดอกลูกเคยก็ได้
อืม ไปใครไปถาดสอยเนาะ
ขี่รถคันคอให้ดอก
บ่ให้พอเท้าบายฮะว่ะ
อืมเออ
รถน่ะ
บดซะแน่โอ้ย
ลี อีลีบ่
แต่พ่อเฮาไปนำให้ดอกมา
อีหลีบ่คอด
หน้าเฮาแต่พอเฮาก็ยังให้ลงมาใช่
เฮ้ยเราไปลงมาเอง
เออ <laughs> บัดเอาคัก
เราอยากลงมาเองเนาะ
เขาก็บ่มีเงินจ้างดอกน้องเอ้ย หาซื้อแป้งนัวกันยังยาก
เป็ดดีๆในดำโอ
มันอร่อยเลยซอยกั้น
ต้องเอาปล่อยปล่อยแอไปเลย
ได้ได้ดำเว้น บ่ได้จ้างหลายดอกพี่น้องวันละร้อย
ๆหน้าเฮาน่ะดำใส่เลเหี่ยว ตะเหงาอยู่
วันละร้อยซอยกัน
อร่อยโลก
บ้านเดียวกัน
มันสิติดอยู่บ่เฮาวะ
แม่เจ้า
แล้วมันก็ยังขึ้นเนาะ
ของแบบกะเฮามันบ่มีหางหันเด้ปะตอด
ไม่กล้าวิหะกับเป็น
เอาถามปะตอดติ มันขาดหัวโหลน
ว่าเลยกล้าวิหะตายได้ ไปผ่าน ฮะ